สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สวนหลังบ้านนะครับ มาเบิ่งสวนหลังบ้านครับ สวนมะม่วงครับ มาเบิ่งกบ เอากบจำศีลไว้ครับผม มาเบิ่งว่ามันยังอยู่บ่ครับผม จำศีลไว้เตรียมผสมพันธุ์ฤดูแล้งนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกบครับ กบผมเอาจำศีลไว้ครับ เตรียมผสมพันธุ์ในช่วงหน้าแล้งครับ ผสมพันธุ์นอกฤดูครับ ช่วงหน้าแล้งครับ เอาจำศีลหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเข้าไง เอาเข้าไงไว้นะครับ เอาเข้าไงไว้ เพราะว่าช่วงหน้าหนาว ช่วงถึงฤดูหนาว อากาศหนาว ต้องเอากบจำศีลครับ ต้องเอากบเข้าไงครับ หน้าหนาวกบจะบ่กินอาหารครับ ต้องเอาจำศีลไว้ นี่ครับ ออกมาแล้ว ออกมาตัวหนึ่งครับ มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวครับ อยู่นี่ครับ ออกมาข้างนอกตัวหนึ่งครับ ที่เหลือก็สิอยู่ในเฟืองครับ สิมีเฟือง มีดินอยู่ในหั้นครับ ผมเฮ็ดไว้ครับ สิมีเฟืองอยู่นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งนะครับ มันตายไปแล้ว <laughs> บ่ตาย นี่ครับ ผมเอาเข้าไว้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาครับ ต้นเดือนธันวานะครับ กบบ่จ่อยเลยครับ กบสิบ่จ่อยนะครับ สิปกติครับ กบสิบ่จ่อยครับ บ่ได้กินอาหาร แต่ก็บ่จ่อยครับ ผมว่าสิทดสอบผสม เฮ็ดผสมพันธุ์เองลองเบิ่งครับ เปิดเบิ่งนะครับ ปั๊บ คือบ่เห็นล่ะ เอ้า คือบ่มีสิ สงสัยอยู่ด้านหลังครับ อันนี้ผมกะเบิ่งจากยูทูบเพิ่นคือกันนะครับ ผมก็เลยมาทำตามลองเบิ่งครับ ก็เลยมาเฮ็ดตามลองเบิ่งว่าสิผสมพันธุ์กบ วิธีผสมพันธุ์กบแบบใด ผมก็เบิ่งจากยูทูบคือกันครับ วิธีการเอากบจำศีล ผมก็เบิ่งจากยูทูบเพิ่นครับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งด้านหลังครับ เปิดเบิ่งด้านหลังครับ ที่กบอยู่ด้านหลังครับ มันอยู่ในนี้ นี่ เป็นฮู เหมือนธรรมชาติเลยครับ เลียนแบบธรรมชาติครับ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ อยู่ไสแล้วเนาะ โอ้ นี่ตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ครับ แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เห็นกบบ่ครับ นี่ครับ เห็น นั่นน่ะ ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว มันสิอยู่ในโพรงเฟืองนี่แหละครับ ออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ตัวหนึ่ง มากวนดูบ่ดีนะครับ เดี๋ยวกบจะออกจากไง กบออกจากไงบ่ดีครับ นะครับ ตัวนั้นออกไปตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนทำการผสมพันธุ์ เดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าสิได้ผลบ่ ผมก็เบิ่งคลิปจากยูทูบเพิ่นคือกันครับ ผมก็เลยมาทำตาม นี่ครับ กบบ่จ่อยเลยครับผม บ่ได้กินอาหารแต่ก็บ่จ่อยครับผม น้ำก็บ่ได้กิน อาหารก็บ่ได้กินครับ นี่ครับ ครับ นั่นแหละครับ บ่ได้กินน้ำ บ่ได้กินอาหาร ประมาณเบิดฤดูหนาวนะครับ ประมาณเดือนกุมภา เฮ้ย ปลายเดือนกุมภา ต้นเดือนมีนานี่แหละครับ ก็สิเอาออกมาทำการผสมพันธุ์ครับ ครับผม เดี๋ยวจั่งมาติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิได้ผลบ่ครับ ครับ สวัสดีครับ